กระซิบบอกเล่ามานำเสนอรถกระบะ อีซูซุดาก้อนให้ชมนะคะ ดากอนคันนี้เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สอง ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ SLX นะคะ แปลงปั๊มสายเรียบร้อยค่ะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ สามพัน ซีซีนะคะ ขับดี อัตราการเร่งดี ขับขี่สบายค่ะ เครื่องดี คัสซีสวยตลอดเส้น สีสันสวยค่ะ ล้อแม็กนะคะ ด้านหลังได้ปูแม็กไลเนอร์เรียบร้อยค่ะ ไฟหน้าสีนอน รถภายในสวยสะอาดค่ะ แม็กสวยครบชุด ภาษี หกเจ็ด พร้อมใช้งานขับทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ และสามารถบรรทุกหนักได้สบายๆค่ะทุกท่าน แปดหมื่นเก้าพัน บาท สามารถจับจองเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้กันได้เลยนะคะ รถอยู่ในอำเภอพล จังหวัดขอนแก่นค่ะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่านัดดูรถนะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายกันล่วงหน้าและควรเดินทางไปดูก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ ประโยชน์ของตัวท่านนะคะ ในวันนี้ทางเราขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ